สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้เนี่ยมีรถสวยๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันครับ เป็นรถกึ่ง เอส ยู วี นะครับ ห้า ที่นั่งครับ เป็นรถครอบครัวไซส์กลางนั่นเองครับ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดประหยัดน้ำมันและได้สีขาวมุกครับ และที่พิเศษกว่านั้นนะ ต้องบอกว่าคันนี้ไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นครับ แล้วรับประกันไมล์แท้ครับ เป็นรถบ้านแท้ๆ มือเดียวจากป้ายแดงเลยครับสำหรับ Toyota Corolla Cross ครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เลขไมล์แค่ แปดพัน กว่าโลครับ เป็นรถบ้านมือเดียวครับ โครงสร้างบอดี้เดิมๆ สวยๆ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ แล้วเรามาชมรถพร้อมกันครับในคลิปนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับผมนะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นโฉมแรกนะครับผม คันนี้เนี่ยได้กล้องรอบตัวรถด้วยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็ตรงโลโก้ด้านหน้าเนี่ยจะมีพวกระบบเซ็นเซอร์ต่างๆให้ครับ เป็นสีขาวมุกนะฮะคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นเส้นเดียวกันเลย ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ทั้งสองฝั่งครับ มีชุดแต่งติดกับตัวรถครับ ซุ้มล้อต่างๆเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าฟิล์มเดิมหมดครับนะ เป็นฟิล์มแท้ๆเลยที่ได้มาจากศูนย์ครับ คิ้วกันสาดก็เป็นของแท้จากศูนย์ไม่มีสภาพเสื่อมเลยนะ แร็คราวหลังคาด้านบนหลังคาซันรูฟมีให้ครบถ้วนครับสำหรับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะคันนี้เนี่ยผมเปิดขายอยู่ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับรถสวยมากนะครับรถสวยมากแบบน้องๆป้ายแดงเลยนะในส่วนของล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กปัดหน้าเงาสวยๆขอบ สิบแปด นะครับตัวนี้รัดด้วยยางมิชลินปี ยี่สิบสอง ครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ก็ต้องบอกว่าเป็นยางติดรถนะครับวิ่งมา แปดพัน กว่าโลนะรหัส สอง สอง ห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด ครับก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่าตรงรุ่นนะครับได้ดิสทั้งสี่ล้อนะครับดอกยางผมเหลือๆครับโครงสร้างซุ้มล้อต่างๆเดิมหมดเลยนะครับโลโก้ไฮบริดตกแต่งสวยงาม กระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถครับปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี กล้องซ้ายขวารอบตัวรถมีหมดนะครับระบบ Blind Spot บี เอส เอ็ม นะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบ Smart Entry ครูหน้าภายใน Two Tone ครับจะได้เป็นสีดำตัดกับเบาะหนังสีแดงนะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับโครงสร้างหลักๆเสา A เสา B เดิมครับน็อตประตูเดิมไม่มีบิดนะครับผลิตปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสอง ตรงปีนะฮะเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเดิมหมดกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเหล็กราวหลังคาด้านบนโครงสร้างสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับด้านหลังกว้างๆนั่งสบายนะเป็นสองระบบนะครับเป็นเทคโนโลยีไฮบริดนะครับมีแอร์ตู้หลังตัวนี้เนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลต่อหนึ่งลิตรนะครับด้านหลังเดิมๆมีชุดแต่งมาให้ครบโลโก้ครบถ้วนกล้องหลังมีมาให้ครบไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับไฟเลี้ยวไฟถอยครบครับฝากระโปรงท้ายเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะมีถาดรองถาดยางให้เรียบร้อยโครงสร้างรางน้ำรอยซีเม็ดอาร์ตเบสปอร์ตเดิมหมดนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดครับ เดิมทั้งคันนะครับซ้ายขวา แบบนี้เลย นะฮะต้องบอกว่า rare item เลยนะ กว่าจะหามาได้นะโหสวยๆแบบนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ใครสนใจครับ แปดเก้าเก้า เท่านั้นนะแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะดูเลยครับ รอยซีลรอย เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับ นะกุญแจครบ สอง ดอกนะฮะสวยงาม ยางแน่นๆครับ ใช้งานกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่ครับฝั่งนี้ฝั่งคนขับครับ เดิมนี่สติกเกอร์ต่างๆนี่อยู่ครบนะไม่มีถลอกนะดู สีเสือเดิมหมดเลยนะครับแผงประตูจะเป็น two-tone ที่พักแขนเป็นหนังครับ กระจกเป็นออโต้ มีระบบ central lock ครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า พวงมาลัยหนัง multifunction ครับ มีแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ มี Adaptive Cruise Control ล็อกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับผม เชื่อมต่อโทรศัพท์นะ Speakerphone control เครื่องเล่นเครื่องเสียงได้ หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลครับ ปุ่ม Engine Start นี่เหยียบเบรกกดปุ่มจบครับ ไฟ Ready ขึ้นนี่คือเราสตาร์ทติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์เงียบเงียบกริบเลย หน้าจอแบบนี้เลยครับ ไมล์แปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด โลครับ และ warranty ให้ว่าเป็นไมล์แท้นะครับ warranty ให้เลยว่าเป็นไมล์แท้นะครับ คันนี้รถบ้านแท้ๆเลย นะฮะคอนโซลด้านหน้าสีดำครับ มีตกแต่งสีแดงนะ เป็นหนังเย็บ ครับ จอเดิมโรงงาน touch screen นะ ตัวนี้รองรับครับ Apple และก็ Android นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับ ม่านหลังเป็นไฟฟ้า เอ้ย ม่านหลังคาเป็นไฟฟ้าแบบนี้ เป็นหลังคาซันรูฟนะครับ ตัวม่านเนี่ยเป็นดึงมือนะจะเป็นโทนสีดำครับ ไม่มีรอยเปื้อนเปื้อน ไม่มีรอยเจิมครับ สภาพสวยนะครับซันรูฟใช้งานได้ปกติ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดปิดได้นะเบาะหนัง สีแดงวายครับทรงสปอร์ตสวยๆ สภาพเบาะนี่กริบเลยนะ รถใช้งาน แปดพัน กว่าโล แทบจะไม่มีแบบตำหนิเลยนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ดูนะฮะ Android Auto นะครับนี่ iPod iPad โทรศัพท์ได้หมดครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้ หัวคงหัวเกียร์สภาพสมบูรณ์ครับ ถุงเกียร์สมบูรณ์ มี อี วี Mode มี Drive Mode Drive Mode เนี่ยจะมี Eco Normal แล้วก็ Sport นะ กุญแจก็เป็นรีโมทนะ มีสำรองให้นะครับ ที่พักแขนด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้ นะส่วนตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังครับ ปรับไฟฟ้านะฝั่งคนขับ ด้านหลังนั่งสบายครับ เบาะสวยพับได้ มีที่พักแขนให้ด้วยครับ พร้อมที่วางแก้ว แอร์ตู้หลังก็มีให้ครับ รับรองแอร์เย็นฉ่ำหลังคาเดิมฝ้าเดิมนะครับ ใครสนใจหรือว่าหาอยู่นะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ครับ ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ warranty ศูนย์เหลือๆ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ เพราะ warranty ศูนย์เนี่ยของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ ตัวนี้เนี่ยรถปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับ warranty ศูนย์เหลืออีก สอง ปี สอง ปีเต็ม สาม ปีเลย นะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขา warranty สิบ ปีอยู่แล้ว ไม่จำกัดเลขไมล์ เครื่องเดิมหมดเลยครับ สะอาดสะอ้านนิ่งเงียบครับ ไม่มีคราบขี้สนิม คานนงคานหน้าเดิมหมดครับ ต้องบอกว่าน้องๆป้ายแดงจริงๆนะครับ ดูได้เลย เม็ดอาร์ตเม็ดสปอตแก้มซ้ายแก้มขวาครับ โครงสร้างเดิม ฝากระโปรงเดิม น็อตเดิมไม่มีแกะครับ พอตรงสติกเกอร์สีไม่มีรอยทับนี่เดิมหมด ซ้ายขวาตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนครับ แปดพัน กว่าโลคันนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าโคตรคุ้ม Toyota Corolla Cross ป้ายแดงล้านสองเกือบล้านสามนะครับ วันนี้เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบสอง ประหยัดลง สี่แสน บาทครับ ใครสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง เบอร์โทร add ไลน์ได้ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงมา test drive มาทดลองขับกันได้ครับ ที่บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ